สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัดเขาดินมังกรทองนะครับ อยู่ที่ตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ในวัดนะครับแล้วก็ไปไหว้พระไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าหลังจากที่เราได้ข่าวว่าที่วัดนี้มีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ไปดูถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้ข่าวว่ามีพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วมาไหว้มาขอพรนะครับมีโชคมีลาภกันไปเยอะเลยนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ติดตามกันมาเลยนะครับกับสถานที่วัดแห่งนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆไปนะครับขึ้นเขากันนะครับไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับสำหรับวัดนี้อยู่ในป่า แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่นี่ได้เลยนะครับ วัดเขาดินมังกรทองนะครับอยู่ที่ตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าไปในวัดกันเลยนะครับ เรามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บริเวณตรงที่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้ก็มี นะครับมีกระถางธูปมีดอกไม้มีบาตรน้ำมนต์นะครับแล้วก็มีบริเวณสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมากเลยครับบริเวณด้านหลังก็มีต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดเขาดินมังกรนี้นะครับหรือว่าวัดเขาดินมังกรทองนะครับพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด มาไหว้พระมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดซึ่งอยู่บนเขานะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดตามป่าตามเขาทำบุญตามวัดที่อยู่ในป่า เราคิดว่าถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับได้ทั้งบุญและได้ทั้งความสุขเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณก็ยืนสง่าเลยนะครับอยู่ที่บริเวณลานวัดตรงนี้นะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับ เพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาไหว้พระราหูนะครับพระราหูนี้อยู่บริเวณด้านล่างของท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นองค์เล็กนะครับ เราก็ ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆที่มีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวทำบุญไหว้พระกันนะครับ ช่วงนี้ เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรยาวๆกันอีกสักทีสิครับเผื่อเราจะได้อะไรหลายๆอย่างนะครับก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมด้านอื่นต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ขอพรเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็ ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณเผื่อเพื่อนๆนะครับเผื่อท่านผู้ชมให้มีความสุขมีความเจริญขอให้มีความร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับที่กำลังติดตามพวกเราอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้บรรยากาศดีถึงแม้อากาศจะร้อนแต่ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมอาจารย์นัทจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาไหว้มากราบกันนะครับ แล้วก็มาขอโชคขอลาภก็ได้กันไปทุกงวดนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสเดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดนี้ก็มาทำบุญถวายสังฆทานกันที่บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ บริเวณและสถานที่ตรงนี้นะครับก็มีพระศิวลีนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับงดงามมากเลยนะครับ นี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระศิวลีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไป เขาชั้นบนกันนะครับ สำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณการก่อสร้างโบสถ์อยู่ในขณะนี้นะครับเป็นโบสถ์ของวัดเขาดินมังกรทองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับเป็นการทำบุญร่วมกันสร้างโบสถ์นะครับ เพราะว่าโบสถ์นี้ เราจำเป็นต้องมีนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีโบสถ์เราก็ไม่สามารถจะ บวชพระได้นะครับหรือว่าจะบรรพชาพระได้มิฉะนั้น เราท่านทั้งหลายนะครับถ้ามีเวลานะครับเดินทางเข้าวัดเพื่อเป็นการทำบุญกับทางวัดเป็นการบำรุงดูแลวัดและรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปนะครับเพราะว่า บริเวณด้านซ้ายมือนี้นะครับของโบสถ์นี้ก็กำลังมีการก่อสร้างศาลาหลังใหญ่อยู่นะครับแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จเราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธาก็เดินทางมาเลยนะครับ มาทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันช่วงนี้เราไปเยี่ยมชมด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมศาลาที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่ก็เป็นโบสถ์หลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือบริเวณและสถานที่นะครับที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบนยอดเขาชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับไม่ใช่ถ้ำนะครับเรามองดูข้างนอกเหมือนถ้ำแต่ว่าเราเข้าไปข้างในแล้ว เป็นห้องน้ำเป็นสุขานะครับสะอาดและเรียบร้อยมากเลยนะครับ นี่ก็คือบริเวณสถานที่อาณาเขตของวัดนะครับ เป็นธรรมชาติมากที่สุดเลยนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นศาลานะครับกำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับพื้นยังไม่มีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีจิตศรัทธานะครับก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า หลวงพ่อพุทธชินราชแล้วนะครับตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราขอพรกันไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็รถแมคโครกำลังทำงานอยู่นะครับเกี่ยวกับ ตักดินลูกรังนะครับเพราะว่าจะเอามาถมที่บริเวณที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะว่าสถานที่ของวัดนี้กำลังมีการก่อสร้างอีกมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านสาธุชนนะครับ ชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่นี่เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการบำรุงวัดรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไปนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นลักษณะเขาชั้นที่2นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราอยู่ที่ชั้นล่างคือชั้นที่1กันแล้วกันนะครับชั้นนี้เป็นชั้นที่2เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่3ชั้นบนสุดนะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปพระพุทธเมตตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันสักครู่นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมเยียนสถานที่วัดนี้เมื่อไหร่นะครับก็เดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธเมตตาด้วยนะครับเพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธเมตตาที่นี่กันนะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับอยากทำบุญตามวัดที่อยู่ในป่าในดงก็มาที่วัดเขาดินมังกรทองแห่งนี้ได้เลยนะครับมากันได้ทุกวันเลยนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอบ่อทองนะครับ เดินทางระยะทางนี้สะดวกสบายมากเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราคิดว่าเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อกันไปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นลักษณะเพดานฝ้านะครับ เพดานฝ้าที่เป็นโบสถ์ที่เราอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มีความงดงามไปอีกแบบนึงเลยนะครับ นี่ก็คือบริเวณและสถานที่โดยรอบนะครับ เราคิดว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปขึ้นเขาชั้นบนกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณบันไดทางขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็เป็นระยะทางบันไดเกือบ200ขั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางนี้นะครับที่เราจะขึ้นเขากันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้พวกเราก็มาอยู่ที่บริเวณบันไดชั้นที่2ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ บันไดนี้ทั้งหมดก็มีอยู่เกือบ200ขั้นด้วยกันนะครับอ่ะช่วงนี้ หายเหนื่อยแล้วครับไปต่อเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณ เกือบครึ่งทางแล้วครับตอนนี้รู้สึกเหนื่อยนะครับเพราะว่าเราเดินขึ้นบันไดมาขั้นบันไดนี้กว้างมากนะครับแต่ละขั้นนี้มีความกว้างถึง 70-80 เซนนะครับ ก็คือถ้าเป็นบันไดธรรมดาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 35-40 เซนนะครับแต่นี้บันได1ขั้นเท่ากับ2ขั้นนะครับเพื่อนๆแล้วบันไดนี้มีทั้งหมดเกือบ200ขั้นนะครับโอ้โหเราคิดแล้วอีกไกลเลยนะครับอ่ะช่วงนี้ เราหายเหนื่อยแล้วไปกันต่อเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อกันนะครับถ้าเดี๋ยวเราถึงชั้นบนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปไหว้พระขอพรกันนะครับสำหรับวันนี้เหนื่อยแต่คุ้มค่าจริงๆอ่ะช่วงนี้เราไปกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะขึ้นถึงบนยอดเขากันแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้เราเชื่อเหลือเกินว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมามีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเที่ยวกันเยอะนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างที่เห็นแล้วนะครับ มิฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวไหว้พระทำบุญกันนะครับ ยังไงก็อย่าให้วัดวาอารามเงียบเหงานะครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์กันออกไปนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้วัดเขาดินมังกรทองแห่งนี้นะครับ พี่น้องสาธุชนที่อยู่ภายนอกจะได้เห็นกันนะครับถ้ามีโอกาสแล้วจะได้ติดตามเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดกันได้ทุกวันเลยนะครับมาทำบุญกันได้ทุกวันนะครับกับสถานที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าวัดเขาดินมังกรทองแห่งนี้ ก็เปิดให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญเดินทางเข้ามาไหว้พระมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาทำบุญไหว้พระได้บุญได้กุศลกลับกันไปนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นบันไดมาเกือบ200 ขั้น เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราก็จะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมชั้นบนนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับอ่ะช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเยี่ยมชมธรรมชาติกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม บริเวณทิวเขาที่เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าทิวเขาที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับสวยมากเลยนะครับอยู่ในระหว่าง2อำเภอติดต่อกันนะครับอำเภอบ่อทองกับอำเภอท่าตะเกียบของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ บริเวณเขาที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั่นแหละครับด้านหลังเขาฝั่งนู้นจะเป็นอำเภอท่าตะเกียบนะครับ แล้วก็บริเวณด้านเขาฝั่งซีกนี้ก็จะเป็นของบ่อทองชลบุรีนะครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่สวยงามมากเลยครับเป็นธรรมชาติจริงๆวันนี้เราเหนื่อยกันมามากแล้วตอนนี้เรามาเยี่ยมชมบริเวณธรรมชาติให้หายเหนื่อยกันก่อนนะครับหลังจากที่เรามาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดแล้วก็จนกระทั่งขึ้นมาถึงบนยอดเขานี้นะครับอ่ะช่วงนี้ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ก็คือทิวป่านะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ วันนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะครับ ทิวป่าที่สวยกันนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่อีกมุมหนึ่งนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณยอดเขาสูงสุดแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าข้างหน้ามีหลังคาเล็กๆอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ไกลมากนะครับโดยประมาณแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ100กว่าเมตรขึ้นไปนะครับเกือบ150 เมตร เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆไป เยี่ยมชมที่บริเวณตรงนั้นนะครับก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่บริเวณตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ ตอนนี้ผมอาจารย์นัทก็ได้คำตอบอย่างชัดเจนแล้วครับว่าทำไมจึงเรียกว่าวัดเขาดินมังกรทองนะครับ เพราะว่าลักษณะมันเป็นรูปมังกรทองนะครับบริเวณตรงที่เราอยู่นี้เป็นจุดสูงสุดเป็นหัวมังกรนะครับ แล้วก็ท่อนหางสุดก็คือทางเข้าของวัดนะครับ นี่แหละครับคือคำตอบจึงเรียกว่าวัดเขาดินมังกรทองเอาละครับเป็นที่มาของวัดเรารู้แล้วนะครับอ่ะช่วงนี้เพื่อนๆเยี่ยมชมธรรมชาติบริเวณหน้าผาตรงนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับ ขนาดแดดร้อนๆนะครับยังสวยเลยนะครับถ้าเป็นเช้าๆนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้าผานะครับ แหมทิวทัศน์ป่านี้สวยงามจริงๆเลยครับอาจารย์นัทชอบมากเลยนะครับ อ่ะเราไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมธรรมชาติสวยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ วิหารพระอีกซีกหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณ ยอดเขาฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินข้ามกันไปนะครับ ก็อีกประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ บริเวณและสถานที่ตรงนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับเราเชื่อเหลือเกินว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมามีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเที่ยวกันอยู่เสมอๆนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้าถูกใจและช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดเขาดินมังกรทองกันด้วยนะครับจะได้มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระกันนะครับ อ่ะช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปที่วิหารพระอีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางนาคปกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาสูงสุดนะครับตรงนี้สูงสุดจริงๆแล้วนะครับไม่มีที่ไปแล้วนะครับ วันนี้ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเดินทางมาด้วยความศรัทธานะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับวันนี้ อาจารย์นัทเสียงแห้งเลยนะครับอากาศร้อนมาก ครับเดี๋ยวเราไป อำลาพาจากกันบริเวณด้านล่างกันแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยครับ วันนี้ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดเขาดินมังกรทองนะครับ มาไหว้พระมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเป็นการขอพรเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็มาขึ้นเขาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วหลังล่าสุดนี้เราก็ไปไหว้ พระพุทธรูปปางหน้าปกเป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ ถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ